ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາສອນການສ້າງຕາຕະລາງໃນ EXel ເນາະ ຂັ້ນພື້ນຖານວ່າຈະເຮັດແນວໃດເນາະ ທຸກຄົນບາງຄົນກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເທື່ອເນາະວ່າການສ້າງຕາຕະລາງໃນ EXel ຫັ້ນມັນມີຂັ້ນຕອນຫຍັງແດ່ ສຳລັບມືໃໝ່ເນາະກໍຢ່າລືມຢ່າພາດໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ຂັ້ນຕອນແລກກໍເຂົ້າທີ່ເມນູຄຳວ່າ Microsoft EXel นี้ ແລ້ວເຮົາກໍມາເຂົ້າທີ່ຄຳວ່ານີ້ Bottom Border นี่เนาะ ว่าเฮาสินั่นสร้างมันมีจักห้องนะตารางตัวอย่างทั้งทั้งเทิงนี่มันมีห้าห้องหรือว่าสิบห้อง อันนี้เฮาสิสร้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนาะตัวนี้เจ็ดเนาะทางข้างนี่สิบสองทางลุ่มนี่เจ็ดอ่ะเฮาก็มาเอาหม้องนี้เลยเนี่ยเฮาก็ทาสีเอาเลย มาเบิ่งที่สิบสองนี่เนาะลุ่มนี่เจ็ดนี่เจ็ดเด้แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าที่ border นี้เนาะ border bottom นี่แล้วก็เลือกนี้อ๋อ border นี้มันจะได้เนาะอ่าง่ายๆเนาะมาคลิกทาสีเอาแล้วก็หลังจากนี้เฮาสำนี้เฮามาตั้งค่าหน้าเจียก่อน Page Layout มาเข้า Page Layout นี้แล้วเข้าทางนอนเนี่ยเจียทางนอนเนาะเพราะว่ามันมันมีหลายห้องเด้เดี๋ยวมาสิสุดหลังจากนั้นเราก็มาจัดห้องนี้เนาะ เบิ่งใส่อีกเนาะใส่มันเป็น เอ สี่ เราต้องเป็น เอ ห้า เนาะ เอ ห้า ทางนี้ก็ห้องลำดับเนาะเปลี่ยนภาษาก่อนลำดับโอ้อย่าลืมเปลี่ยนฟอนต์เด้อพี่น้องหาทาสีเปลี่ยนฟอนต์ก่อนเปลี่ยนฟอนต์เข้าที่ Home นี่เนาะเข้ามานี่ใช้ฟอนต์เพชรสลัดเนาะฟอนต์เพชรสลัด สลัดโอทีนี่เนาะอาจารย์ห้องนี้เลขห้องลำดับแล้วก็ห้องชื่อเนาะ ชื่อและนามสกุลเนาะ นามสกุลเนาะ ปีเกิดเนาะ ตัวอย่างเนาะ สร้างบัญชีแขวงเกิดเนาะ เกิด กองประจำเนาะหรือว่าบ่อนบ่อนเฮ็ดเวียกเนาะ บ่อนเฮ็ดเวียก บ้านเนาะตัวนี้ใช้บ้าน เมืองก็ได้เนาะเมือง อ่า เอาสนิทก็ได้เนาะตัวอย่าง สามสอง เมืองอะไร บ่อนเฮ็ดเวียกปัจจุบันเนาะ อืม ใส่ว่าจำนวนก็ได้ จำนวนบ้านก็ได้หรือว่า อีกตามแต่ละคนสะดวกเนาะใส่ไว้ได้ก็ได้เนาะ
Nope.
จำนวนครอบครัวก็ได้นะตัวอย่างบัญชีจำนวนครอบครัว หมายเหตุ อย่างเราใส่เลขหนึ่งเนาะ สองบางคนจะใส่เป็นสาม enter สี่ สี่แล้วก็ enter เป็นห้า enter เป็นหกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันจะช้าเนาะ เราต้องมีวิธีไวกว่านี้เราต้องเข้าที่ว่า หนึ่งสองแล้วก็เราก็มาถ้าชี้เอาแล้วก็เลือกมันเป็นบวกนะเราก็ลากลงมาบาดเดียวเลยเป็นหกเนาะ แล้วก็เราใส่เป็นกลางใส่ตัวนี้เนาะ นี่ นั่นเท้าตัวอย่างเท้า คำ เพี้ยนเนาะก็ได้ สิริวงศ์เนาะ ตัวอย่าง นาง นาง คำแสนดา วงคำเนาะก็ได้เนาะ ตัวอย่างท้าว แกนคำก็ได้ สาสละ วันก็ได้ นาง สอนคำก็ได้เนาะ ดาราวงก็ได้ตัวอย่าง ดาราวง ท้าว ละหา คำพิ คำพิสาก็ได้เนาะ ท้าว แก้วดา สุริยะวงศ์สุริยะก็ได้เนาะ ปีเกิดตัวอย่างวันที่หนึ่งเดือนแปดสิบเก้า อ่าสองพันเก้าตัวอย่าง วันที่สองเดือนแปด แปดเก้า วันที่ห้าเดือน สี่ สองศูนย์ตัวอย่างเนาะสองพันเก้าเนาะ เกิดใหม่นี่ วันที่สี่เดือนสอง เก้าห้าตัวอย่าง ลืมใส่ คอลัมน์นะเนาะ วันที่สองเดือนสามแปดแปด วันที่หนึ่งเดือน หนึ่ง ศูนย์เจ็ดตัวอย่างเนาะ แข่งเกิดนี่สวรรค์ ตัวอย่าง สาละวัน เซกองตัวอย่าง เซกองเนาะ คำมวล ปากเซ เวียงจันทน์ตัวอย่างเนาะ บ่ แข่งเกิดนี่เฮ็ดเวียกอยู่สวรรณเขต สวรรณเขตผู้นี้ เฮ็ดเวียกอยู่ ปากเซตัวอย่าง เฮ็ดเวียกอยู่สาละวัน สาละวัน เฮ็ดเวียกอยู่สวรรณเขตอ่าสวรรณเขตเฮ็ดเวียกอยู่ อ๋อ อยู่คำมวนตัวอย่าง คำมวนเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่นครหลวงคือเก่า นครหลวงเนาะ บ้านนา นาแก ตัวอย่างบ้านโศกคำ ตัวอย่างบ้านนาทราย ตัวอย่าง บ้านขามเปี้ย ตัวอย่างบ้าน ขามเปี้ยตัวอย่างบ้าน ศาลา ศาลานางตัวอย่าง ตัวอย่างบ้าน ห้องไก่แก้วตัวอย่างห้องไก่แก้ว เมือง นครไกรสอน อ่าอันนี้ปากเซ นครปากเซ ນະຄອນປາກເຊເນາະ ສາລະວັນນີ້ເຮັດວຽກໃນສາລະວັນເລີຍເນາະ ແຂວງສາລະວັນເລີຍ ສະຫວັນນະເຂດຕົວຢ່າງເຮັດວຽກຢູ່ທ່າປາງທອງ ອ່າ ຄຳມ່ວນເຮັດວຽກຢູ່ຍົມມະລາດຕົວຢ່າງ ກໍເຮັດຢູ່ໄຊເສດຖາເນາະ ອ່າ ຈຳນວນບ້ານກໍໜຶ່ງບ້ານໝົດ ຕົວຢ່າງໜຶ່ງ ສອງນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກ ບໍ່ຢາກພິມໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ລ້ານ ເຮົາກໍຕ້ອງລາກມາບາດດຽວເລີຍ ນີ້ຈຳນວນຄອບຄົວໜຶ່ງຄືເກົ່ານີ້ ໜຶ່ງ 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 ເບິດ ດຶງລາກລົງມາຄືເກົ່າ ຈະໃສ່ມານີ້ ນີ້ເສັ້ນນີ້ ປະທານບໍລິສັດ ຕົວຢ່າງປະທານບໍ ບໍລິສັດເນາະ ເຮົາກໍທາສີເອົາແລ້ວມາປ່ຽນຟອນ ໃສ່ຟອນເພັດສະຫຼາດເພື່ອໃຫ້ມັນງາມເດ້ ໃສ່ຟອນສະຫຼາດ ອືມ ທາສີເອົາ ງ່າຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບການສ້າງຕາຕະລາງໃນ EXel ຂອງເຮົາ ຄືວ່າຈົບເນາະ
ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຜ່ານການອັນເບິ່ງຄລິບຂອງເຮົາວ່າການສ້າງຕາຕະລາງໃນ EXel ຫັ້ນມັນມີຜົນດີຕໍ່ທ່ານບໍ່ຄັນຖ້າມີຜົນດີກໍຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງຂອງເຮົາ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ຂໍຂອບໃຈ.